สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปีแบบนี้ในปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพิจิกรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดของท่าน สามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารยังคงมีการพักองศานะคะมาตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน จนถึง 13 มีนาคม ปี 2568 อยู่ในภพเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลังเรียกว่าตำแหน่งนิจนะคะ แต่ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันค่ะ จากดาวอังคารของท่านนะคะ ดาวตัวตนของท่านซึ่งมาอยู่ในภพนี้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะพบกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะ หรือหลายท่านก็กำลังอยู่ในช่วงของเรื่องของการรักษาตัวเรื่องของการเข้าพบแพทย์นะคะ เพราะว่าภพเรือนสุภะก็หมายถึงเรื่องของยาการรักษาด้วย เมื่อดาวตัวตนอ่อนกำลังแบบนี้ ท่านจะต้องใส่ใจดูแลสุขภาพ เรื่องของความประมาทเลินเล่อต่างๆ ก็จะต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะ และดาวอังคารมี2บ้านเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เพราะนั้นอริสุภะหมายถึงบางท่านค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำอยู่การโฟกัสความสำเร็จนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องปวดหัววุ่นวายกับเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น บางคนอาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วย คุณพ่อเจ็บป่วย การได้ยินได้รับฟังข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเจ้านายนะคะ เจ็บป่วยหรือว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นค่ะ แต่ดวงดาวต่างๆมีดีมีเสียมีเสียมีดีนะคะ พอวันที่ 5 ธันวาคมถึง 30 ธันวาคม ดาวพระศุกร์จะยกมาเล็งกับดาวอังคาร เข้ามาเสริมให้ดาวอังคารแข็งแรงขึ้นค่ะ ดาวศุกร์ของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ วินาศมาอยู่ในภพสหัชชะ นั่นหมายถึงรอบระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ของการขยับขยายเปลี่ยนแปลงกลุ่มสังคม มีการเดินทางปุบปับเกิดขึ้นค่ะ มีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ก่อให้เกิดโชคลาภเกิดขึ้น เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนั่นเองค่ะ และดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิสหัชชะนะคะ เป็นเทวีโชคนั่นหมายถึงบางคนค่ะ ได้มีเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากเพศตรงข้าม จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนค่ะ หากใครทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหุ้นต่างๆ เรื่องของการจัดส่วนแบ่งต่างๆ ท่านจะเกิดโชคลาภในรอบระยะเวลานี้ มีการ connection มีการเดินทาง มีการเดินการตลาด ทำการตลาดมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่ามีคนที่เข้ามาคอยส่งเสริมเจ้าชะตาค่ะ แต่ดวงดาวต่างๆนะคะ เราโฟกัสจุดสำคัญคือดาวตัวตนของท่าน เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านนะคะรู้สึกสูญเสียเรื่องของกำลังใจท้อถอยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีภาวะการขี้เกียจหรือไม่กระตือรือร้นเกิดขึ้นได้นะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเยอะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้ค่ะเมื่อดาวศุกร์มาเจอกับดาวตัวตนเกิดเป็นดาวคู่มิตรนะคะจะมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเข้ามาคอยช่วยเหลือค่ะเวลาที่ท่านมีปัญหานะคะจะเกิดเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากคนในกลุ่มสังคมนะคะหรือบางท่านค่ะ อาจจะผันตัวเองไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิการได้เข้าไปทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำบุญทำทานต่างๆเหล่านี้นะคะและเป็นความสุขความพอใจที่ท่านนั้นปรารถนานั่นเองค่ะก็ถือว่าหลังจากวันที่5ถึง30ไปค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาในชีวิตของท่านนะคะท่านจะมีความเบาอกเบาใจมากขึ้นเพราะว่าจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาของท่านติดขัดในเรื่องของการเงินต่างๆรอบระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาคอยส่งเสริมตัวท่านได้อย่างดีนั่นเองค่ะและในภพตนุของท่านนะคะมีดาวพระเกตุกุมอยู่ในวันที่1ถึงวันที่4ค่ะเพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ค่ะมีเรื่องต่างๆกิจกรรมต่างๆให้เข้ามากระตุ้นตัวตนได้ดีนั่นเองค่ะเล็งกับดาวพฤหัสและมฤตยูซึ่งโคจรถอยหลังเพราะนั้นมีทั้งดีทั้งเสียที่ปะปนกันไปนะคะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักนะคะคดีความต่างๆคู่ค้าคู่ส่วนแต่จุดนี้ถือว่าเกิดจุดดีต่อดวงชะตาของท่านนั่นเองค่ะ และในช่วง 1-16 นะคะอาทิตย์ทับลัคนาอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานแสดงว่ารอบระยะเวลานี้การงานเข้ามาค่อนข้างเยอะงานใหญ่ได้จับได้ทำนะคะใครที่ดีลกับหน่วยงานราชการค่ะหรือว่าใครที่ดีลกับองค์กรใหญ่ๆนะคะสามารถทำได้ดีอาทิตย์พฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่มีเกณฑ์ได้ดีกับเรื่องของการดีลงานเก่าหรืองานเก่าที่ท่านเคยติดต่อเอาไว้เรื่องการร่วมทุนต่างๆนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนำเงินไปลงทุนนะคะหรือมี partner หรือเกี่ยวกับลูกค้ารายใหญ่มักจะติดต่อแล้วก็สำเร็จในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะหรือจะมีลูกค้าเก่าๆติดต่อมาค่ะถือว่าเป็นจุดดีสำหรับตัวท่านเลยนะคะ ส่วนดาวพระพุธค่ะโคจรสถิตทับลัคนาตลอดทั้งเดือนอาทิตย์พุธเป็นดาวคู่วางแผนเพราะนั้นท่านจะมีการวางแผนเรื่องของการงานมีแผนการลงทุนต่อมีแผนในเรื่องการเงินต่างๆที่จะสามารถทำได้นะคะและท่านโฟกัสในเรื่องของกลุ่มลูกค้าเก่าๆบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางเพราะดาวพุธเป็นดาวมรณะนะคะแต่ช่วงรอบระยะเดือนนี้ 5-12 ดาวพุธก็ยังคงมีการมนนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างที่แจ้งค่ะมีเรื่องของความคิดมากบางอย่างความกังวลใจบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านบวกรวมกับหลังจากวันที่4ธันวานะคะดาวพระเกตยกมาสู่ภพวินาศรอบระยะเวลานั้นค่ะท่านจะเจอเรื่องที่เหนือจากสิ่งที่ท่านคาดหมายเหนือจากธรรมชาติหรือว่าเจอเรื่องปุบปับเจอเรื่องปัจจุบันทันด่วนเจอเรื่องที่คาดไม่ถึงได้อยู่เสมอนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ และดาวพระพุธนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะทับตนุรอบระยะเวลานี้เจ้าชะตามีเสน่ห์นะคะคนที่ได้พบเจอพบเห็นก็จะรู้สึกเคารพท่านรู้สึกชอบท่านนะคะเหมือนเจอหน้ากันเลยแล้วก็รู้สึกชอบพอรู้สึกว่าถูกโฉลกกับตัวท่านลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์บางอย่างค่ะมักจะเป็นผลประโยชน์เก่าหนี้สินเก่านะคะหรือว่าเงินค้างเก่าเพื่อได้มาสะสางในส่วนที่ท่านยังติดภาระค่าใช้จ่ายอยู่เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะมีทั้งรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นแต่เราก็มองว่าค่อนไปในทิศทางที่ดีนะคะส่วนดาวพระพุธนะคะเมื่อกุมในภพนี้ตลอดทั้งเดือนท่านจะต้องควบคุมในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆให้ดีนะคะบางคนอาจมีการพูดคุยกับคู่ครองคนรักกับคู่ค้าหุ้นส่วนถึงเรื่องของจุดของการลงทุนหรือลงทุนเพิ่มนะคะบางคนอาจจะดีลกลุ่มลูกค้าเก่าบางคนอาจจะนำโปรเจกต์เก่าเข้ามาเป็นส่วนเสริมกับงานค่ะหรือบางคนอาจจะมีจุดที่คิดในเรื่องการทำธุรกิจแฟรนไชส์เกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของงานใหญ่ที่จะเข้ามานั่นเองค่ะ และพอวันที่ 16 นะคะ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกมาสู่ภพกดุมภะจุดนั้นอาทิตย์เทวีโชคเห็นไหมคะดวงดาวได้ตำแหน่งโชคลาภหลายดวงด้วยกันค่ะดาวอาทิตย์อยู่ในบ้านดาวพฤหัสนะคะก็ถือว่าอยู่ในบ้านของคู่ที่ส่งเสริมกันเรื่องของการเงินดีเรื่องของการเงินโดดเด่นนะคะก็ถือว่าจุดนี้การเงินมักจะได้มาจากเรื่องของการงานเป็นหลักเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนั่นเองค่ะและย้อนกลับไปนะคะเรื่องของการเงิน 1-5 ดาวศุกร์สถิตอยู่ได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะนั้นท่านมีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่อย่างชัดเจนในช่วงรอบระยะเวลานี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านนะคะบางคนได้รับในเรื่องของงานบางคนได้รับในเรื่องของหนี้สินเก่าบางคนได้รับเงินมาต่อยอดการลงทุนเพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาววินาศวินาศทับการเงินเพราะนั้นจุดนี้ค่ะอาจจะมีเรื่องของการได้เงินลับๆเงินแปลกๆเงินใต้โต๊ะนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลดิจิตอลออนไลน์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดที่การเงินของท่านไม่ได้ติดขัดในช่วงรอบระยะเวลานี้แต่มองว่าท่านอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายและล้าละลังนะคะเกิดความขี้เกียจนะคะหรือว่าบางคนอาจจะต้องเผชิญกับเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของความประมาทเลินเล่อที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันนะคะดาวเสาร์เป็นดาวสหัชชะหมายถึงพี่น้องเครือญาติก็ได้หมายถึงสังคมที่ท่านเข้าไปอยู่กลุ่มคนหมู่มากนะคะก่อนหน้านี้เสาโคจรถอยหลังนะคะมาเป็นระยะเวลายาวนานก็เพิ่งจะเบาอกเบาใจตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนก็แสดงว่ารอบระยะเวลานี้บางท่านมีมิตรสหายเดินทางมาหาบางท่านมีการเดินทางระยะใกล้ติดต่องานต่างๆค่ะหรือบางคนนะคะเมื่อดาวเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ในภพพันธุจะมีการเกิดความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในกลุ่มพี่น้องนะคะหรือว่าจะมีการไปมาหาสู่กับเครือญาติของท่านมากขึ้นเดินทางไปหากันมากขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ เพราะท่านก็มีเกณฑ์กับการลงทุนร่วม หรือว่ามีการพูดคุยบางอย่างค่ะ กับเครือญาติของท่าน กับคุณพ่อคุณแม่กับพี่น้องของท่าน ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะบางท่านก็มีเกณฑ์กับการร่วมหุ้นร่วมลงทุนในจุดนี้ค่ะ แต่มักจะได้ดีกับเรื่องของงานเก่าโปรเจกต์เก่าที่ได้เคยวางไว้นะคะ ที่ได้เคยพูดคุยกันไว้ค่ะ หรือบางคนนะคะ ที่เจอปัญหาเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆ ที่ดื้อนะคะ ในช่วงรอบระยะเวลานี้จะมีการพูดคุย จะมีการปรึกษา มีการอบรมกัน ก็ถือว่าดวงดาวเกิดในจุดที่ดีนะคะ เพราะเสาเรือนนี้เป็นตำแหน่งเกษตรเรือน2ไปอยู่ในบ้านราหู ซึ่งถือว่าอยู่ในบ้านของคู่มิตรใหญ่ แล้วเจ้าบ้านไปอยู่ในภพของการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นหลายคนที่จุดนี้ดาวราหูมาอยู่ในภพปุตตะค่ะ มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การใช้ชีวิตใหม่ การคิดใหม่ การมีความคิดที่ค่อนข้างฉลาดเฉียบแหลมนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาส่งเสริม และช่วงรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าท่านต้องเตรียมตัวไว้นะคะ เพราะเดี๋ยววันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสจะยกมาสู่ภพมรณะ ซึ่งถือว่าอยู่ในทุสถานภพ จะให้โทษครึ่งหนึ่งนะคะ จะให้คุณครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นต้องเตรียมตัวในเรื่องของการลงทุนต่างๆ เพราะท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารต้องเดินทาง บุตรหลานต้องเดินทาง หรือว่าจะต้องมีการพลัดพรากเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นการพลัดพรากที่ได้มาด้วยความอิ่มเอมใจนะคะ แต่อย่าลืมว่าในรอบระยะเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวพระเสาร์จะยกมาทับเรือนปุตตะ เพราะนั้นดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำเกิดเหตุแน่นอนค่ะ จะเกิดเหตุและจะป้องกันอย่างไร ท่านมีดาวตั้งรับดวงใดนะคะ ดิฉันจะจัดทำคลิปนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกด Subscribe เพื่อท่านจะได้วางแผนในรอบระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพเรือนนี้ 2 ปีครึ่ง และจะบริหารจัดการอย่างไรให้อยู่รอดกับการที่ดาวไปอยู่ผิดธาตุลักษณะแบบนี้เพราะว่ามักจะเป็นลักษณะที่ให้โทษกับท่านซะมากกว่านะคะ เพราะนั้นค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านจะต้องวางแผนเอาไว้ก่อนถึงรอบระยะเวลา 13 พฤษภาคม ปี 2568 นั่นเองค่ะ เพราะช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีเรื่องน่ายินดีเข้ามา มีคนเข้ามาช่วยเหลือดี ส่งเสริมดี สังคม connection ของท่านจะดีนะคะ และมีบริวารที่คอยเข้ามาดูแลใส่ใจกับตัวท่านได้อย่างดี หากมีลูกน้อง ลูกน้องก็เรียกว่าเอาการเอางานในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิท่านคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์วันที่ 1-5 มาอยู่ในภพกดุมภะมหาจักรนะคะ แสดงว่ารอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้เงินจากคู่นะคะ และภพนี้ก็เรียกว่าเป็นภพของการสะสม มีเกณฑ์มีคนที่เข้ามาให้ท่านเลือกสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ว่าสภาวะหัวใจของท่านจะอิ่มฟู ได้เงินจากเพศตรงข้ามนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากๆ ในช่วงรอบเดือนนี้ค่ะ พอวันที่ 5 ถึงวันที่ 30 ดาวศุกร์จะยกมาเล็งกับดาวอังคาร เสริมพลังดาวตัวตนของท่านนะคะ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพสหัชชะ พบเจอความรัก พบเจอคู่กับการเดินทาง หรือคนมีครอบครัวแล้วมีการเดินทางร่วมกัน หรือคู่ของท่านมีเกณฑ์ของการเดินทางออกไปพบปะสื่อสารผู้คนนะคะ ออกไปทำงานก็ได้ ออกไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภ เพราะดาวได้ตำแหน่งเทวีโชคนั่นเองค่ะ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ก่อเกิดความอิ่มเอมใจ ก่อเกิดเรื่องของความพอใจกันกับท่านและคู่ครองคนรักทั้งคู่นะคะ ถือว่าท่านจะใส่ใจดูแลกันดีค่ะ พอดาวตัวตนของท่านอ่อน ดาวคู่เข้ามาเสริมแบบนี้นะคะ เกิดเป็นดาวคู่มิตร มีมิตรสหาย มีเพศตรงข้าม หรือคู่ของท่านสามีภรรยาของท่านเข้ามาช่วยเหลือ มีการพูดคุยกันมากขึ้นในรอบระยะเวลานี้คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่จากการออกไปสู่สังคมการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเห็นอกเห็นใจท่านหรือว่าชอบพอท่าน แต่รอบระยะเวลานี้เลือกให้ดีค่ะ เพราะดาวตัวตนอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่านิจ มีเกณฑ์ที่ท่านจะรู้สึกอาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่มี หรือว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจด้อยค่าตัวเองลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยแหละค่ะ แล้วพอวันที่ 30 นะคะ ดาวศุกร์มาสู่บ้านของดาวราหูร่วมกับดาวเสาร์ ช่วงนั้นศุกร์เข้าเสาร์แทรก มีเหตุในเรื่องภาวะความอึดอัดใจอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากวันที่ 30 แต่เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในรอบเดือนหน้านะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าดาวคู่ครองยังคงได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ถือว่าดาวแข็งแรงอยู่ เพราะนั้นเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะผ่านความอึดอัดใจยังไง ท่านจะสามารถผ่านพ้นเรื่องของสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกทุกข์ใจไปได้นะคะ ก็ต้องแลกมาค่ะ ความสำเร็จต่างๆ ไม่ได้มาง่ายๆ ความสำเร็จมีต้นทุน ต้นทุนทางด้านร่างกาย ต้นทุนจิตใจนะคะ ต้นทุนความเหนื่อยล้า ต้นทุนการเงิน ต้นทุนการศึกษา เพราะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ต้องใช้ความอดทน คนที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่ใช้ในเรื่องของต้นทุน เพราะนั้นต้นทุนจะต้องเกิดจากความมีวินัย เกิดจากความอดทนของตัวท่านนะคะ แล้วก็วางแผนต่างๆ โฟกัสไปในเป้าหมายนะคะ ค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าวอย่าก้าวกระโดดนะคะ ทำอะไรให้ถูกต้องตามศีลธรรม จริยธรรม ตามหลักของกฎหมาย แล้วก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดที่เป็นเรื่องร้ายจะเข้ามาทำร้ายตัวท่านได้ค่ะ และเรื่องของศีลธรรมในเรื่องคู่ครองเช่นกันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเมื่อดาวมฤตยูอยู่ในภพปัตตนิค่ะ และมีการถอยหลังแบบนี้ท่านมีเกณฑ์ของความเรรวนแปรปรวนในเรื่องของคู่ มีความสับสนอยากไปหาคนเก่า อยากกระโดดไปหาคนใหม่ มองหาเรื่องสิ่งแปลกๆรอบตัวได้อยู่เสมอกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะนั้นจุดนี้ท่านต้องวางตัวเองให้จิตนิ่งพอ และจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ไปได้เพราะยังมีเรื่องดีๆสอดแทรกอีกมากมายกับตัวท่านนะคะ ในเรื่องของคู่ค่ะ เพราะหลายคนก็มีเกณฑ์แต่งงานปุบปับด้วยเช่นกัน มีเกณฑ์กลับไปหาคนเก่า มีเกณฑ์กับการมีบุตรด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และหากไม่อยากพลาดอย่าลืม Subscribe ไว้นะคะ ถูกใจกดแชร์ต่อจะขอบคุณมากๆเลยละค่ะ ใครสนใจผูกลัคนาส่วนตัว QR code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย ใครสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ สอนกันแบบส่วนตัวแล้วมีหลักสูตรออนไลน์ประกอบให้นะคะ ก็สามารถติดต่อทักมาได้ค่ะสำหรับใครสนใจทำบุญร่วมในเรื่องของค่ายารักษาโรคนะคะ แล้วก็ค่าอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้จะเป็นบัญชีธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังดิฉันนะคะ จากใจเลยค่ะ และขอให้ปีหน้าปี 2568 เป็นปีที่ท่านจะมีพลังชีวิตพลังงานต่างๆ เข้ามาเสริมดวงชะตาของท่าน ให้ท่านต่อสู้และประสบความสำเร็จและใช้ในเรื่องความถูกต้องศีลธรรมจริยธรรมเป็นหลักในการนำทางชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ